เมื่อช่วงสักช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยเห็นว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะพากันวิ่งหนีออกมาจากห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวใกล้ๆช่องเจ็ดนี่เองแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
ครับ อืม
ออกไปก่อนออกไปก่อน
อันนี้คือเกิดขึ้นวันนี้นะ
ใช่ครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะตอนแรกที่เขาโพสต์กันน่ะตกใจเหมือนกันเพราะว่ามาห้างนี้บ่อย
อืม ครับ
เอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะคะคือคลิปนี้เนี่ยคนที่เขาใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าคุณนวพันธ์โพสต์เอาไว้ก็จะเห็นวินาทีที่มีประชาชนหลายๆคนเนี่ยวิ่งแตกตื่นกันออกมาจากห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวซึ่งไม่ใช่แค่จุดนี้จุดเดียวนะไอ้ตรงประตูทางออกอื่นๆก็มีผู้คนวิ่งหนีกันออกมาเหมือนกัน
ครับ
หลังจากที่มีกระแสข่าวบอกว่าเกิดแผ่นดินไหว
เออ ซึ่งทุกคนหลอนอยู่แล้วเป็นทุนถูกไหมครับ แล้วก็พอตะโกน
เออ
นะ ตะโกนกันออกมาว่าแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว แล้วก็มีคนเนี่ยไปเปิดทางหนีไฟ
ทางหนีไฟ
อา แล้วก็เสียงเตือนในห้างเนี่ยก็ทำงานใช่ไหมครับ
เออ
แล้วก็บางร้านนี่เขาบอกว่าเขาก็ปิดร้านเก็บของเลย
คือประจวบเหมาะกับร้านอะ
เออ
ร้านดังๆเขาก็ดึงประตูลูดลงมาคนก็เข้าใจว่าใช่แล้วเกิดแผ่นดินไหวแน่ๆเราต้องหนีเออ
อืม นี่นะฮะ ทีมข่าวครับสอบถามไปยังทีมประชาสัมพันธ์ของศูนย์การค้าครับนะ ก็บอกว่าเบื้องต้นได้ข้อมูลชี้แจงมานะว่ามีผู้ใช้บริการนะตะโกนกันว่าแผ่นดินไหวทำให้คนเนี่ยตื่นตระหนก แล้วก็พากันวิ่งตามๆกันไปนะอย่างเหตุการณ์ตามคลิปเลย ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบ แต่เชื่อว่าไม่ใช่การสร้างสถานการณ์ แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องของ after shock อะไรแต่อย่างใดนะเป็นความแพนิคอะ
เออ
เนี่ย
แล้วประจวบกับว่ามีคนตะโกนปุ๊บเราก็ต้องวิ่งเลยอะเนาะนะเพราะคนก็กลัวกันอยู่อะ
อืม
คือหลังจากนั้นเนี่ยนะคะทางศูนย์การค้าก็นี่เลยค่ะได้มีการออกประกาศยืนยันแล้วนะบอกว่า ไม่ได้เกิด after shock หรือว่าเกิดเหตุที่มันผิดปกติอะไรในศูนย์การค้าซึ่งก็ได้มีการตรวจสอบแล้วว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อันตรายเกิดขึ้นแล้วก็ในพื้นที่สามารถใช้งานเข้าไปเดินเที่ยวได้ตามปกตินะ
ครับ
อืม
นะอ่ะก็ตั้งสติกันนะคุณผู้ชมนะนะครับไม่ใช่ว่าแบบตื่นแล้วพากันตื่นกันไปหมดนะครับ
แต่ตื่นตกใจ อืม
นะมันจะวุ่นวายเอานะครับนะเพราะว่าลำพังแค่เรื่องเมื่อวานนี่ก็เล่ากันไม่หมดอยู่แล้ว
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ